สองพี่น้องดูเหมือนกันมากแต่กลับมีบุคลิกที่ต่างกันสุดขั้ว ตัวหนึ่งเป็นนักสำรวจป่ารักสันโดษ ส่วนอีกตัวชอบอยู่บ้านเป็นลูกแง่ของแม่ แต่ก็เข้าใจได้ว่าทำไม ก็ใบหูของแม่น่าตะปบยิ่งนัก ลูกลิงสองตัวที่ต่างกันคนละขั้วแต่ก็เป็นคู่ที่เติมเต็มกันและกัน เจ้าลูกแง่ร้องโวยวายจนแม่ตื่น แม่จึงเห็นว่าหนึ่งในลูกจอมซนกำลังหาเรื่องใส่ตัวการเรียกร้องความสนใจไม่หยุดจากลูกตัวหนึ่งช่วยลูกอีกตัวหนึ่งไว้แน่อยู่แล้วพี่น้องก็ต้องช่วยกันสิ